เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเนื้อหาต่อไปที่ผมคิดว่าจะมาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะไปสร้างห้องกินข้าวกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสร้างห้องกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปแบบสำรวจนะฮะในโลกภายนอกก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบว่าน้องน้องตัวนี้ผมอยากไปดูด้วยนะครับ อยากไปทำความรู้จักน้องนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมแอบเห็นไว้คุณผู้ชมคือ มันมีแร่นะครับ มันมีแร่นี้นะ แล้วก็แบบเฮ้ยมันกดขุดได้ อันนี้มันเหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับ ในเกมเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ยอยากไปเห็นว่ะอยากไปดูว่าแบบน้องเขาขุดมันจะขุดอีท่าไหนอ่ะ จะแบบเอาอีเตอร์มาขุดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มภารกิจนะครับ ออกไปเก็บไอ้พวกต้นเชอร์เบอรี่ไอ้พวกนี้ก่อนนะฮะนี่แล้วก็ดูเหมือนการวิจัยขั้นสูงนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิโอ้เฟย่าอัปเกรดพอดีนะครับ level up แล้ว level up แล้วโอเคเดี๋ยวใส่หมวกให้น้องด้วยแล้วก็บับเบิ้ลเดี๋ยวใส่หมวกด้วยนะครับ เราอัพเพาะปลูกไปแล้วใช่ไหม เนี่ยนะครับ ตอนนี้บับเบิ้ลอยู่ที่ประมาณ 20% ก็อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะแบบว่าเลี้ยงสัตว์ได้ละ ส่วนเจ้าแม็กเนี่ยเฮ้ยเจ้าแม็กเป็นช่างก่อไม่ใช่เหรอ ไปก่อสร้างเดี๋ยวนี้ แล้วก็ให้คนขุดมาขุด นี่นะครับบับเบิ้ลน้องใส่หมวกกันน่ารักไหมเนี่ยดูดิ แล้วเดี๋ยวเราขุดขึ้นไปข้างบนนะครับ มันมีวิธีขุดที่มันแบบขุดแล้วมันขึ้นง่าย ๆ กว่านี้นะครับลูดขึ้นไปเลยแบบเนี้ยมันจะช้านะครับ น้องเขาจะแบบว่าขึ้นมาทำทีละช่องทีละช่องทีละช่องอย่างเงี้ยวิ่งขึ้นลงขึ้นลงไปเอาของมาใส่นะครับ มันจะช้านะ ค่อยๆขุดสลับไป แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวทำ บันไดไปแปะไว้กับผนังถ้ำหน่อย <laughs> นี่ตรงนี้ไว้กระโดดขึ้นไปแล้วก็แบบไปเก็บผลไม้นะทุกคนตรงนี้เหมือนกระโดดมาได้ด้วย แล้วก็เก็บอันนี้ แล้วก็ลงมาเก็บข้างล่าง เอ้ยสวย ก็อันนี้4ต้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะออกประจนภัยอีกเรื่อยๆนะ ตอนนี้น้องหลับอยู่ นี่น้องนอนเตียง แต่ว่ามันก็มีคนหนาวไว้ทุกคน ตอนนี้น้องก็นอนหลับอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอตอนเช้านะทุกคน ให้น้องตื่นขึ้นมา เดี๋ยวเจาะไปทางขวาด้วยทางนี้ก็เหมือนจะสามารถไปเก็บเกี่ยวต้นสตรอเบอรี่นี้ได้ ผมเรียกต้นสตรอเบอรี่เลยแล้วกันนะ <laughs> เชอร์เบอรี่ มีต้นนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวด้วยนะครับทุกคน มันก็จะมีต้นนี้ต้นนี้ ไอ้ต้นเนี้ย เดี๋ยวผมขุดน้ำแข็งออกงี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาหิมะแปะไว้ เดี๋ยวก้อนคาร์บอนไดออกไซด์แบบช่องคาร์บอนไดออกไซด์มันจะได้หล่นลงไปเว้ย <laughs> พอมันหล่นลงไปปุ๊บ เนี่ยต้นนี้มันจะโตได้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เดี๋ยวคาร์บอนไดออกไซด์มันก็น่าจะเยอะขึ้นมานะครับ แล้วสองตัวนี้ก็โตนะ คือตอนนี้ผมยังไม่ปลูกผักนะครับ ผมจะใช้วิธีการออกไปหาของป่ากินนี่แหละทุกคน ออกไปหาของป่ากินมัน คือมันง่ายนะครับในช่วงแรก ถ้าเกิดว่ามาปลูกผักนะครับ ทุกคนมันใช้เวลาเยอะนะครับ ไหนจะแบบต้องมาดูแลพืชนะครับ ใส่ผงใส่ปุ๋ยเนี่ย น้องจะไม่มีเวลาไปขุดกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขุดเข้าไปเลย เอ้ย มันเป็นหินแข็งๆอ่ะ ไม่ทราบว่าคนขุดเราอัปเกรดได้ยังอ่ะ ขอดูหน่อย skill โอ้โห คนขุดกับคนช่างก่อเฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง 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 ใกล้อัพแล้วเว้ย ไหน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  นักขุดอยู่ไหนวะ ก็เดี๋ยวขุดตรงนี้ขึ้นไปต่อเอ้ยตรงนี้ต้นอะไรอ่ะ ผมไม่อยากให้ตรงนี้มันตายอ่ะงั้นเดี๋ยวผมแบบ เลี้ยวมาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะนี่ ล็อกหลบออกด้านซ้ายเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมอยากได้หน้ากากออกซิเจนอ่ะเดี๋ยวผมขอวิจัยอันนี้ก่อนแล้วกันนะหน้ากากออกซิเจนนะครับให้น้องเขามาวิจัยเดี๋ยวเรามาทำหน้ากากออกซิเจนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ขุดลงไปข้างล่างได้แบบง่ายๆนะฮะมาแล้วข้างบนก็เดี๋ยวสร้างบันไดขึ้นไปตรงนี้ ยาวขึ้นไปเฮ้ยมันมีของกินอยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ย800แคลอรี่อ่ะ เห็นป่ะทุกคนเฮ้ยคนใหม่มาคนใหม่มาคนใหม่มาพิมพ์มีซ้ายมือนะครับเป็นโจชัวนะทุกคนโจชัวในเขาเป็นหมอนะครับที่กลัวการทำอาหารต้านโรคด้วยคนนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นคุณหมอแต่ว่าดาวเราก็ไม่น่าจะป่วยป่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาเดวอนดีกว่าเดี๋ยวผมให้มาแบบเดวอนมาวิ่งวิ่งเก็บของทุกคนโอเคพิมพ์เดวอนมาเลยมาแล้วนะครับเพาะปลูกเดวอนเดี๋ยวผมปรับแต่งเดวอนก่อนคือเดวอนเนี่ยผมจะให้เขาในเบื้องต้นนะครับเขาเป็นคนจัดเก็บนะครับทุกคนก็คือแบบว่าคอยเก็บของในโคโลนีของเราแล้วก็ทำการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ให้ทำเพาะปลูกเลยนะเพราะว่ามันเสียเวลางานเขาครับที่จะต้องไปวิ่งไปเก็บเกี่ยวอะไรแบบเนี้ยโอเคปิดไปให้หมดเลยให้เดวอนทำคนเดียวนะครับอันนี้เย่ผมได้เดวอนมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำตู้ก่อนแล้วกันนะเอาตู้ไว้แถวนี้ก่อน ตู้ตรงนี้ก็ได้เอาเป็นหิมะ ไม้มันเปลืองนะครับไม้มันจะหมดแล้วเหลือครึ่งเดียวเองทุกคนเห็นไหมไม้จะต้องเอาไปทำบันได เอ้า ขึ้นไปไงอ่ะอย่าบอกกระโดดขึ้นไป <laughs> โอเค อุ้ยข้างบนมีอีกอ่ะเห็นไหม เนี่ยข้างบนมันมีของอีกอ่ะก็ต้องขุดมาแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นหิมะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าขุดอันนี้ออกนะมันหล่นลงมาต้นไม้นี้ตาย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวสั่งเก็บเกี่ยว สวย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  สวยสวยสวย เรียบร้อย <laughs> คืนนี้เดวอนแม่งนอนหนาวอ่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อนนะ นี่เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่อง เอ้ยได้ของดีหรือเปล่าได้ของดีหรือเปล่าขอสวยๆ โอ้โหถุงมือสีเทา คือเราเปลี่ยน skin ชุดตัวละครได้นะ ผมก็มีแบบ skin ที่ผมเซตไว้อยู่นะเนี่ยเหมือนนักวิจัยนะครับใส่เสื้อคอเต่าเลยแบบสตีฟจ็อบอะไรแบบประมาณเนี้ย โอเคเปลี่ยนสไตล์เลย ก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับทุกคนก็มาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ เอาเปลี่ยนแล้วนี่ว่าทุกคนนี่ไงเปลี่ยนตอนนอนได้ด้วย นอนอยู่นี่ไงเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ใส่เสื้อสีขาว ไม่ได้เป็นเสื้อแบบสมัยก่อนนะ นี่ผมใส่ชุดนี้ให้เดวอนนะครับชุดสีเขียว มีรูปแบบดอกไม้ด้วยนี่ไงกำหนดเครื่องแต่งกายนะครับออกมา เดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าแบบไอเด วอนเป็นนักเพาะปลูก แบบออกเขียวๆหน่อยแบบสีธรรมชาตินี่ไงเห็นไหม จะว่าไปผมจะสร้างอันนี้ดีกว่า ห้อง ห้องกินข้าวอ่ะทุกคน น้องจะได้แบบมีความสุขนะครับมีห้องที่แบบดีๆกินข้าวกันหน่อย โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอออกแบบเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็มีประตูตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีประตูทางด้านขวาด้วยเอ้าตรงนี้มีต้นไม้ด้วยนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปแล้วกันนะต้นนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมทำตู้มาใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บของนะครับก็คือแบบเก็บไว้ทุกอย่างเลย <laughs> โอเคเก็บทุกอย่างเอาทุกอย่างมาใส่ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้แบบเวลาคนว่างงานเดี๋ยวเขาจะเอามาใส่เองนะครับทุกคนเอ้ย มีแบบการวิจัยขั้นต่อไปอันนี้คือของใหม่เลยครับ Oxylite Scones อันนี้นะครับเหมือนเป็นเครื่องปล่อยอากาศนะครับเอา Oxylite ก้อนมาใส่นะแต่ว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมอยากได้อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นพื้นกันความร้อนนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ย ว่าแต่สัตว์เราวิจัยเสร็จยังอะ เอ้ยวิจัยเสร็จแล้ว พื้นกันความร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันพื้นกันความร้อนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวนักขุดของเรานะครับโลวันนี่อัปเกรด skill อันนี้ทุกคน ถ้าอัปเกรดปุ๊บก็จะทำให้ โลวันเนี่ยสามารถ ไปขุดไอ้หินแข็งๆนี้ได้แล้วนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปเก็บเบอร์รี่ข้างในโอ้โหสวย โอ้โหสวยโลวันอยู่ไหนวะ มาแล้วโลวัน เยี่ยม เพราะเดี๋ยวผมไปหาของก่อนแต่ผมสงสัยก้อนเนี้ย เราเข้ามาดูก้อนนี้ดีกว่าเนี่ย มันคือก้อนอะไรอะ Lumen Quartz ผมว่าถ้าขุดมาอาจจะได้แร่ควอตซ์ป่ะ เนี่ยตรงนี้ทุกคนผมว่าผมจะทำให้มันเป็นแบบ เป็นบ่ออะ ทำได้ไหมวะ เป็นบ่อแล้วแบบคาร์บอนไดออกไซด์มันหล่นลงไปก็จะได้แบบว่าให้มันแบบ ไปทำให้ต้นอะโลเวล่าเนี้ยมันเติบโตหน่อยผมเรียกเป็นอะโลเวล่าแล้ววะเรียกผิดชื่อมัน มันชื่อต้นอะเวโอนะครับอะเวโอ เรียกอะโลเวล่าไปแหละ <laughs> เรียกอะโลเวล่าไปอ่ะแล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาปิดทีหลังนะทุกคนแล้วก็ทางขวานี้ก็เหมือนกันเฮ้ยตรงนี้เก็บได้ปะ เก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บเกี่ยวให้หมดเลยนี่สวยเฮ้ยทางขวามีต้นนี้กินไม่ได้นะคือกินดิบไม่ได้นะทุกคนต้องเอาไปทำอาหารนะ แล้วก็เหมือนไม่มีใคร เอาของมาเก็บอ๋อของกินมันไม่ได้ติ๊ก ติ๊กให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเดวอนไปเก็บแน่นอนเชื่อผมไหม อ๋อนี่ไง เก็บเกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวแล้วทุกคนเห็นเปล่าขึ้นไปเก็บข้างบนด้วย เก็บของเก็บของ หน้าที่หลักของเดวอน ก็เดี๋ยวดูด้านซ้ายกัน โลวัน ลองขุดอันนี้หน่อยมาแล้วโลวัน เฮ้ยโอ้โหมันแบบเอาสิ่วมาตองว่ะ ผมนึกว่าจะหยิบอีเตอร์ขึ้นมานะครับ lumen quartz นะทุกคนก็เหมือนมันส่องแสงได้เห็นไหม เนี่ยมันมีแสงไฟมันแบบมันส่องสว่างได้นะ ก็ผมว่ามันน่าจะเอาไปแบบไปใส่หลอดไฟแน่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องกินข้าวดีกว่าทุกคนขยะเต็มพื้นเลย เดี๋ยวเราสร้าง นี่เลย แบบโต๊ะกินข้าวเยอะๆนะครับอันนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวเลยแล้วกันนะห้องนี้ <laughs> เอาแบบเยอะๆเลยทุกคน ไว้แบบรองรับน้องมีตู้กดน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีม่วงผมมี skin สีม่วงอยู่ โอเคตู้กดน้ำสีม่วงพูดถึง skin เนี่ยเดี๋ยวผมขอดู ไอ้ตัว กำแพงหน่อยนะครับผมทำได้หรือยัง มันจะมีกำแพงที่เราสามารถออกแบบได้อยู่อันนี้นะครับ wallpaper เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้กันนะครับไอ้เจ้าแม็กมาสร้างนะครับแล้วก็ไอ้โลวันเนี่ยโลวันอยู่ไหนวะ ผมหาโลวันไม่เจอแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนแล้วกันนะครับมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็สามารถน้องก็โดดขึ้นได้เลยนะโดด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 ขึ้นไปแล้วก็เก็บเกี่ยวข้างบนอันนี้ก็มุดลงมาข้างล่างได้อุ้ยสวย แถวนี้คือสวยเลยผม ไม่ต้องสร้างบันไดอะไรเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวนี้ให้หมด เห็นไหมทุกคนเราไม่ต้องปลูกผักก็ได้นะครับเนี่ยคือชีวิตการวิ่งเก็บของป่านะทุกคนเห็นป่ะ อย่าไปขุดมันทิ้งนะครับแรกๆก็ค่อยๆเล่นก็ได้นะอันนี้เพิ่ง cycle ที่8เองนี่หว่า <laughs> มาวิจัยต่อนะครับวิจัยต่อเอาเป็นนี่เดี๋ยวผมจะทำแบบเพื่อความสวยงาม นี่เลย แผ่นปิดอวกาศ เขาบอกว่ามีคนติดอยู่อะ เอ้าโลวันไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น น้องปวดฉี่ <laughs> เดี๋ยวขุดตรงนี้ลงมานะครับก็น่าจะวิ่งออกได้ละ น้องปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมเห็นห้องน้ำทุกคนห้องน้ำมันแบบพื้นมันระเบิดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาทำเป็นพื้นหิมะดีกว่า แบบนี้ เดี๋ยวนะดูหน้าแม็กเลย <laughs> แม็กมันดูดซ่วมมาทุกคนเรียบร้อยแม็กกลายเป็นพนักงานดูดซ่วมมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวข้างล่างนี้เราก็ต้องสร้างเลยนะรอแม็กดูดซ่วมเสร็จก่อน <laughs> ปั๊มส้วมไปหาของกันก็เดี๋ยวทางขวานี้ก็ทำคล้ายๆกันนะตรงนี้ เป็นทางลง แล้วก็ แบบนี้ เราก็จะได้แบบว่าเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในนี้ได้ด้วยนะครับ โอ้โหเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมต้นนี้มันโตแล้วเราก็จะได้ออกซิเจนมามันได้ก้อนละเท่าไหร่อ่ะ เวลาเรามาเก็บอ่ะไหนขอดูซิ36 กิโลกรัมเลยเหรอ อุ๊ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ36 กิโลอ่ะ หนึ่งคนใช้ประมาณวันหนึ่งหายใจประมาณ10มั้ง10 กิโลกรัมมั้งทุกคนต่อวันนะ อันนี้เก็บเกี่ยวเรียบร้อยเก็บเกี่ยวมีตรงไหนแบบผมไม่ได้เก็บเกี่ยวไหม เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคนเห็นไหมตรงนี้ก็ต้องขึ้นไปสร้างนะเจ้าแม็ก อย่างเยอะอะตอนนี้เดี๋ยวผมใช้วิชาที่ผมตั้งชื่อว่า วิชานินจานะทุกคนอันนี้แบบผมจะขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็มันจะได้แบบขึ้นคนขุดเราจะได้ขุดขึ้นไปเลยอ่ะปุ๊บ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 ขึ้นไปเลยนะฮะจะได้แบบไม่ต้องมาแบบสร้างบันไดสับไปสับมาหลายๆรอบนะ เอ้ยตรงนี้มีบ่อน้ำเกลือหรือเปล่าใช่น้ำเค็มนะครับไม่ใช่น้ำเกลือ แล้วก็ เริ่มแบบมีไบโอมใหม่ๆโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับคนต่อไป ไหนมาดูสิ มีเบิร์ดกับเอฟอะทุกคนเบิร์ดกลัวรูอะเบิร์ดเป็นคนชอบกลัวรูแล้วก็มีเจ้าเอฟนะครับเอฟจากกล ก้าวเลยแต่งตัวซ้ำซ้อ ก็เหมือนกับส่งผลค่ากำลังใจนะครับทำให้ติดลบ15นะลำไส้แปรปรวน ความเร็วในการใช้ส้วม นานกว่าปกตินะครับเจ้าเอฟอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเข้าห้องน้ำนานนะครับนั่งเล่นมือถืออยู่อุ้ยแต่ว่าการช่างเอาก้าวเลยอะเจ้าเอฟอะสวยอยู่นะผมว่าช่างไฟเอฟช่างไฟเขาจะแบบลำไส้แปรปรวนหน่อย <laughs> มาแล้วเอฟมาแล้วทุกคนเฮ้ยแต่เตียงไม่พออ่ะ ทำไงอ่ะเตียงไม่พออ่ะ เอ้าเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้มีเว้น2ช่องด้วยเหรอเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเตียงให้ เอฟตรงนี้ใหม่ หรือตรงนี้หน่อยปิ้นออกมาแล้วแบบว่าไม่มีห้องนอนหนาวด้วยเห็นเปล่า เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราทำห้องยาวดีกว่าเนี่ย ห้องยาวเลย <laughs> ยาวเลยนะห้องนอนเนี่ยแบบนี้เลยแล้วกันนะทุกคนอ่ะโลวันเข้ามาขุดนะครับขุดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวขอเพิ่มเตียงหน่อยนะครับ ปับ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 ก็ตอนนี้นะครับข้างล่างเนี่ยเราได้เป็นนี่ไงสีเหลืองแล้วเห็นไหมเป็นบัฟห้องอาหารนะทุกคนยังไม่เป็นแบบระดับภัตตาคารนะถ้าเกิดภัตตาคารเนี่ยมันต้องติดของตกแต่งไว้ซึ่งผมยังไม่มีนะเดี๋ยวเรามาทำแผ่นปิดด้านหลังกันก่อน ผมเอาเป็นรูปอาหารแล้วกันนี่เป็นรูปผลไม้นะครับ ส้ม เป็นส้มสีส้ม นี่เลยผมปิดไว้ด้านหลังจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้หินแกรนิตนะครับมันจะบวกค่าตกแต่งได้ 20% เดี๋ยวผมให้น้องเขาแบบเร่งสร้างหน่อยวันนี้ต้องมีห้องสวยๆกินข้าว บอกเลยต้องมีห้องสวยๆทุกคนว่างงานแล้วก็ต้องมาทำแถวนี้หน่อยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดู timelapse การสร้างห้องกันแล้วกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน สุดท้ายเราสร้างไม่เสร็จไปสร้างไม่ทันนะ อีกนิดเดียวเองอ่ะเหลืออีกแบบไม่กี่แผ่นเองอ่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ขยะเต็มพื้นเลยในห้องเนี้ย นี่ไงเห็นว่าน้องๆมาแบบมากินข้าวกันแล้วนะครับในห้องนี้แล้วก็เวลามากินในห้องนี้นะครับน้องเขาจะได้กำลังใจเยอะขึ้น ถ้าเกิดว่ากำลังใจเยอะๆนะครับเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเขาจะดีดเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบบน้องดีดมันเป็นยังไงก็ได้ห้องนี้มาแล้วก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับบ๊ายบายเจอกัน